โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับ TAMONE gamer อีกครั้งนะครับกับโต้หลัวต้าลู่สัประยุทธ์วิญญาจารย์นะครับ เรามาดูกันนะครับวันนี้กิจกรรม เข้ามานะหลายวันแล้วนะครับแต่ว่าไม่ได้ มา stream บอกกล่าวกันในช่องเลยนะครับก็มาวิเคราะห์กิจกรรม แนะนำนะครับนิดนึงนะครับ ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ กิจกรรมนี้เนี่ยบอกไว้ก่อนเลยว่าเป็นกิจกรรมสำหรับ ทุกๆคนนะทุกๆคน โดยเฉพาะสายเติมเงินนะครับ ก็อยากจะบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่ามันเหมือนเดิมนะครับกิจกรรมในการผ่านด่านนะครับทุกคนคง เคยผ่านมาแล้วนะครับ มันมีทั้งหมด3ด่านนะครับมีตั้งใจฝึกฝนนะครับ แล้วก็ ฝึกชีพจรนะครับ แล้วก็ประลองดุเดือดนะครับ รวบเลยนะเขารวบลงมานะครับรวบเอามาไว้ใน ชุดเดียวกันเลยนะครับแต่ว่ามันเปิดกันคนละวันกันนะแต่ว่าณวันนี้นะครับที่เอามาบอกกล่าวกันคือเขาเปิดไปทั้งหมด2ด่านแล้วนะครับตั้งแต่ตั้งใจฝึกฝน ตั้งจิตฝึกฝนนะครับแล้วก็ฝึกชีพจรนะครับ ตั้งจิตฝึกฝนเนี่ยนะครับเขาเปิดตั้งแต่วันแรกเลยนะครับเขาเปิดมาเป็นรายวันนะน่าจะเปิดทั้งหมด7วันนะครับแล้วก็ฝึกชีพจรเนี่ยลงแบบทีมนะครับแล้วก็ลงแบบเดี่ยวนะครับโดยใช้เหรียญนะครับมีเหรียญ ลงเดี่ยวใช้เหรียญเยอะกว่า ลงแบบทีม นะครับใช้เหรียญน้อยกว่า นะครับแล้วก็ การเก็บ stack นะครับ160 stack นะครับจะ ได้รับเหรียญ1เหรียญนะครับ ไส้กรอก160อันได้1เหรียญนะ อ่ะนะก็มาดูเนี่ยก็มี ลงเดี่ยวนะครับไอ้ตั้งจิตเนี่ยผมขอเรียกย่อๆนะครับ มีทั้งหมด7ด่านนะ7ด่านนะเปิดไปแล้วทั้งหมด3ด่านนะ มารยาทดนตรีเครื่องเคลือบ ยิงธนูศิลปะ แล้วก็กรกวีคำนวณ ผมไม่มั่นใจเลยนะว่าผมจะทำคลิปดีหรือเปล่าเนี่ยทำคลิปผ่านด่านดีไหมนะ นะครับแล้วต่อมานะครับก็เป็นฝึกชีพจร นะฝึกวรยุทธ์เนี่ยฝึกวรยุทธ์มีง่ายได้มียากเย็นนะครับด่านง่ายได้ด่านยากเย็นด่านมหานรกที่บอกไว้นะครับว่าลงเป็นทีมหรือลงเดี่ยวก็ได้ ลงเดี่ยวเสีย2เหรียญ ลงเป็นทีมใช้1เหรียญ นะครับ การที่จะได้เหรียญมาคุณจะต้องใช้ไส้กรอก160ไส้กรอกนะครับ160ชิ้นได้1เหรียญนะครับได้1เหรียญอันนี้นะ ก็ ผม ยังไม่ได้ลงเล่นเลยนะครับ3วันแล้วนะครับก็ป่วยนะครับเลยไม่ได้เล่นเกมเลยนะครับ เข้ามาแค่เก็บของรายวันแล้วก็ออกนะ นะครับแล้วก็มาประลองเดือดอันนี้ยังไม่ได้เปิดนะครับคาดว่าใกล้จะเปิดแล้วนะครับ ก็เหมือนด่านทั้งเฉินนะทั่วไปนะที่ทุกคนเคยผ่านนะครับ ก็จะลงเป็นชั้นๆไปนะผ่านด่านเป็นชั้นๆไปนะครับ ก็ คงได้ถังเย่หัวมาอยู่ในทีมนะครับ ก็อันนี้เขาบอกว่ารอโปรดติดตามนะครับแล้วก็มาดูอีก น่าจะเหลืออีก2อย่างเนาะอีก2อย่าง ไอ้แต้มข้างล่างเนี่ยดูแล้วไม่ค่อยน่าสนใจนะครับที่สิ่งที่มันน่าสนใจก็คือสำหรับผมเนี่ย2อย่างสุดท้ายเนี่ย ก็คือบัตรสุ่ม นะบัตรสุ่ม แล้วก็เพชร888นะครับ ได้น้อยหน่อยนะครับแต่ก็ยังดีกว่าไม่ได้เลยนะครับ ส่วนอีกอันนึงผมขอแบบติเลยนะผมขอติเลยนะครับ คือมันเป็นกิจกรรมที่ทุกคนอยากได้ก็คือมันเป็น skin นั่นเองนะเป็น skin ถังเย่หัวนะครับ เป็น skin นี้นะครับเป็น skin นี้ถังเย่หัวนะครับเป็น สาวแรกรุ่นนะครับก็สวยนะ skin ธรรมดาก็สวยแล้วนะครับ skin นี้ก็เป็นตอนสาวๆว่างั้นเถอะนะก็สวยนะครับ ซึ่งในอนิเมะผมไม่มั่นใจว่าเราเห็น skin นี้กันหรือเราเห็นตัวละครตัวนี้กันหรือเปล่า นะก็ข้ามไปนะใครอยากได้ก็ง่ายๆนะครับคุณมีเงินเติม นะครับ21ครั้งนะครับ ก็มาดูกันนะครับไปดูได้ใช้คำว่าไปดูได้นะว่า ซื้อครบ21เนี่ยได้แน่นอนนะครับ ส่วนใครอยากได้อะไรนะครับก็ไปซื้อเอานะครับตามจำนวนครั้ง นะครับทั้งหมด37ครั้งเนี่ยได้กระดูกวิญญาณส่วนนอกนะตีบวกแสนปีนะถึง2ชิ้นเลยนะครับ ก็สำหรับผมว่า ผมคงไม่เติม นะ หรือถ้าเติมนะครับคุณก็นี่นะครับไอ้พวกเทพตาอสุราทั้งหลายทำให้คุณผ่านด่านนะครับ ส่วนผมนะผมว่าผมผ่านก็ได้ไม่ผ่านก็ได้นะผมไม่ได้ซีเรียสนะ ทุกวันนี้เล่นแบบไม่ซีเรียสแล้วนะไม่กระตือรือร้นในการเล่นสักเท่าไหร่แล้วนะเล่นเอาสนุกอย่างเดียวเลย นะครับ ใครนะครับ ที่จะได้นะก็แนะนำว่าเติมก็คุณก็จะได้ skin ของถังเย่หัวมาโดยปริยายนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะก็จบไว้เพียงเท่านี้เนี่ยใครจะเติมหรือไม่เติมนะผม ก็แล้วแต่ทุกคนเลยนะครับ แล้วเรา พบกันใหม่นะครับวันนี้ นะสวัสดีครับผม